สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องนะทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคม 2567 กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแส เทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นให้วันละ2คู่นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอก ที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะอิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก FC นะคะนี่เลยค่ะเข้าไปนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้นะที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็ต้องบอกว่าทั้ง2ช่องทางของอิงดาวนะคะ ราบเรียบเป็นรากกองกันเลยทีเดียวแต่ยังไงนะคะ เราจะไม่หยุดนะคะ เราจะไม่หยุดเราจะไม่ยอมอย่างแน่นอนนะคะยังไงต้องเอาคืนค่ะ วันนี้บอลค่อนข้างเยอะสามารถที่จะ เลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์กันได้ เดี๋ยวเรานะไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่า2คู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ อิงดาวหยิบยกมาเป็นบอลอะไรกันเอ่ย สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคม 2567 ก็เป็นบอลยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะคะ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างสลาเวียปาร์คพบกับทางด้านเอซีมิลาน คู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืน 45 ของบ้านเรา แล้วก็คู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างบียาร์อันพบกับทางด้านโอลิมปิกมาเซอร์นะคะ คู่นี้ก็เตะกันในเวลาเที่ยงคืน 45 ของบ้านเรา เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิตินะคะของทั้ง 2 ทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างสลาเวียปาร์คอยู่ในอันดับที่2นะคะของเช็คค่ะเตรียมเปิดสนามรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างเอซีมิลานนะที่อยู่ในอันดับที่2ของเซเรียอาอิตาลีกันนั่นเองเนาะก็ต้องบอกว่านะคะเกมนี้เตะกันที่สนามฟอร์ตูน่าอารีนาค่ะสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่นัดเดียว เมื่อวันที่ 8 เดือนที่ 3 ปี 2024 ก็เป็นทางด้านเอซีมิลานนะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปนะคะที่ 4-2 กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานั้นถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีมีทรงแหละ เพราะว่าเกมในบ้านเขายังไม่แพ้ใครเลย เป็นการชนะไป 4 เสมอไป 1 นะนัดล่าสุดก็จบลงนะคะที่ผลสกอร์ 4-0 สามารถเก็บชัยชนะมาได้ด้วยค่ะของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสลาเวียปาร์คส่วนนะทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างเอซีมิลานค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานะก็ต้องบอกว่าฟอร์มก็ทรงๆอยู่นะเพราะว่า 5 นัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านชนะไป 3 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะกับทางด้านลาซิโอมาได้ด้วยที่ 1-0 ค่ะแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างเอซีมิลานพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างสลาเวียปาร์คก็มาในระบบเดียวกันระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้เขาก็เปิดมาให้นะทางด้านทีมเยือนค่ะอย่างเอซีมิลานนะคะเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาครึ่งลูก-5น้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่ง-10ค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้นะเทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนอย่างเอซีมิลานเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.17 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้าน ทีมเยือนอย่างเอซีมิลานแล้วเรทราคาน้ำนะก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.12 แต่ณตอนนี้ดีน้ำค่อนข้างไหลขึ้นมาที่เรทราคา 2.17 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนจะสามารถทำกำไรอิงดาวมองว่าค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างสลาเวียปาร์เรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา 2.93 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะอยู่ที่เรทราคา 2.88 แต่ณตอนนี้น้ำก็ไหลขึ้นมาอีกที่เรทราคา 2.93 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างสลาเวียปาจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันกับทางด้านทีมเยือนอย่างเอซีมิลานเลยเพราะว่าเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่อนข้างที่จะไหลขึ้น ของทั้งคู่กันเลยทีเดียวนะส่วนนะคะทางด้านเรทราคา X เรทราคาคูณและเรทราคาเสมอนะ ตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา 3.33 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.30 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลขึ้นมาที่เรทราคา 3.33 อิงดาวมองว่าเกมนี้ ผลสกอร์นะคะที่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอของทั้งคู่ถ้าดูจากเรทราคา X เรทราคาคูณและเรทราคาเสมอแล้วค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้สูงมากแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนบอลเตะเราก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับคู่แรก ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC อิงดาวขอเห็นต่างเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างสลาเวียปาร์คเรากันค่ะถามว่าทำไมอิงดาวถึงเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านเพราะว่าสถิตินะคะคราวที่แล้วที่เจอกันมานะเพราะว่าพวกเขาเจอกันมาแค่นัดเดียวเป็นทางด้านเอซีมิลานไม่ใช่ที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะต้องบอกว่านัดที่แล้ว AC เล่นในบ้าน ต้องบอกได้เลยว่า AC มิลานเขาเล่นในบ้านแต่นัดนี้และเกมนี้ AC มิลานเล่นนอกบ้านด้วยทำให้อิงดาวมองว่ายังไงสลาเวียปาร์คไม่น่าแพ้ อาจจะออกมาเป็นบอล3หน้าราคาบอลก็ได้มีโอกาสที่จะชนะเสมอ แล้วก็แพ้ถ้าในเมื่อมันจะออกแบบบอล3หน้าราคาบอลอย่างที่ดาวบอกไว้ยังไงขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างสลาเวียปาร์คละกันค่ะเดี๋ยวเรานะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2นะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC กันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่2นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ก็เป็นคู่ระหว่างบียาร์อาพบกับทางบ้านโอลิมปิกมาเซย์นะเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่นะคะข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างเบียร์อันค่ะอยู่ในอันดับที่11ของลาลิก้าสเปนนะแต่เปิดสนามต้องการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกมาเซย์นะที่อยู่ในอันดับที่7นะคะของลีกเอิงฝรั่งเศสค่ะต้องบอกว่าเกมนี้เตะกันที่สนามเอสตาดิโอเดราเกรามิกานั่นเองเนาะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมา3นัด3นัดหลังสุดเป็นทางด้าน เจ้าบ้านยังไม่เคยชนะเลยเสมอไป1และก็แพ้ไป2นะนัดล่าสุดเจอกันมาเมื่อวันที่8ไม่ได้9เจอกันมาวันที่8เดือนที่3ปี2024ก็เป็นทางด้านโอลิมปิกมาเซย์ที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ที่4-0กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ผลงานนะของทางด้านนะคะเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน5นัดหลังสุดของเขานั้นนะก็ถือว่านะคะค่อนข้างที่จะทรงๆอยู่พอสมควรเพราะว่าเกมในบ้านเขายังไม่แพ้ใครเลยเป็นการชนะไป2แล้วก็เสมอไป3นัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะกับทางด้านกานาดา CF มาด้วยที่5-1กันเลยทีเดียวส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนเนี่ยโอลิมปิกมาเซย์ค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของคณะก็ต้องบอกว่าฟอร์มนอกบ้านทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่านะคะ5นัดหลังสุดนะเขาชนะแค่นัดเดียวเสมอไป2แล้วก็แพ้ไป2แต่นัดล่าสุดสามารถนะคะกู้หน้าเก็บชัยชนะกับทางด้านแกโมฟุตมาได้ด้วยที่5-1แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกมาเซย์พวกเขามาในระบบ 4-3-3 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างบีอาร์อันก็มาในระบบนะคะ 4-2-3-1 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยทางด้านเจ้าบ้านค่ะอย่างเบียร์อันเปิดเรทราคานะคะมาต่อ ที่เรทราคานะคะครึ่งลูกนะคะ-5ค่ะน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะคะ-10ค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1x2เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตาราง1x2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่าง BRR เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.25 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้ว เรทราคาน้ำต้องอยู่ที่เรทราคา 2.15 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.25 แบบนี้ โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างจะยากอยู่นะ ถ้าดูจากเรทราคาน้ำแล้ว ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกมาเซย์ค่ะ เรทราคาน้ำนะตอนนี้ที่เปิดมาที่เรทราคา 2.75 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอก ในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกมาเซยแล้วเรทราคาน้ำนะเปิดมาเท่ากันเลยที่เรทราคา 2.75 แบบนี้ โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกมาเซยจะสามารถทำกำไรในเกมนี้ก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ ส่วนทางด้านเรทราคา X เรทราคาคูณและเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาก็เปิดมาที่เรทราคา 3.41 กันเลยทีเดียว ถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำเปิดเท่ากันพอดีเป๊ะเลยที่เรทราคา 3.41 แบบนี้ โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอมีความเป็นไปได้สูงมาก ต้องบอกไว้นะตอนนี้เลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนบอลเตะเราเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันไหลไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับคู่ที่ 2 ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนนะ อย่างโอลิมปิกมาเซย์แล้วกันค่ะเดี๋ยวเรานะมาสรุปกันเลยดีกว่าว่า2คู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกอิงดาวนะคะเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคม 2567 นะคะคู่แรกอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่างสลาเวียปาค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งลูกกันได้เลยสำหรับคู่แรกของเราเราก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วย คู่ที่ 2 อิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกมาเซยเลือกจิ้มไปที่นะคะเรทราคาครึ่งลูกแล้วก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยเช่นเดียวกันกับคู่แรกกันเลยทีเดียวแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่า ผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ไว้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะนี่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องขอกราบ ขออภัยไว้ณที่นี้ทรรศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่าง สามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่อย่าลืมนะคะว่าก่อนมันเตะเราเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะก็อย่างที่บอกไว้ถ้าสมาชิก FC ท่านใดสนใจอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่อง YouTube สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหาอิงดาวได้ที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่อิงดาวปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยจ้ะวันนี้อิงดาวขอตัวลาไปแล้วนะก็ขอขอบคุณนะคะสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปนะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะเราพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ